สวัสดีค่ะ วันนี้จะพามาดู ดอกบัวนะคะ บัวหลวงเนาะ อันนี้เขาเรียกว่าบัวหลวงนะ เห็นสวยก็เลยแวะมาดูค่ะ เดี๋ยวนะจะดู อุ๊ย เดี๋ยวจะพาเดินดูนะคะ แวบ เขาจะอยู่ตามริมคลอง ทางรถผ่านนะคะ เอามาให้ชม อันนี้เขา รู้สึกว่าเขาจะขึ้นธรรมชาตินะ ทำไมเขาเหี่ยว ทำไมคอเขาเหี่ยว เขาโดนยาแน่นอนเลย เนี่ย ที่ชาวนาเขาฉีดยาน่ะ คิดว่านะ แต่ฝั่งโน้นน่ะจะเขียว อันนี้คือเขาขึ้นธรรมชาติของเขานะ หนูคิดว่าไม่มีเจ้าของหรอก เขาจะแผ่ของเขาเอง เดี๋ยวนะ ยังจะซูม ซูม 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 แต่จริงๆ จริงๆอ่ะ มันสวยนะ แบบดูแล้วมันสวยมากเลยอ่ะ ดอกบัว เขากำลังออกดอกตูมที่โน่นอ่ะ สวยมากค่ะ ก็เลยแวะๆเอามาให้ดู ตรงนี้เขาจะทำนากัน คิดว่าโดน หนูว่าคิดโดนแบบ ยาฆ่าหญ้าแน่นอนเลย เนี่ยตรงฝั่งนี้เนี่ยเขาเฉาเลยอ่ะ เนี่ย อันนี้หนูจะให้ดูนะ จริงๆดอกสวยมากเลย ดูของจริงนะ เนี่ย เขากำลังออกดอก อันนี้บานแล้ว เดี๋ยวนะ หนูฝันว่าหนูจะปลูกดอกบัวอย่างนี้อยู่บัวหลวง กับบัว สายบัว จะขุดบ่อ นี้สวย หลังจากชมบัวเสร็จปุ๊บ เดี๋ยวก็จะไป ทานกาแฟ โอเคนะคะ ทุ่งบัวก็ดูแค่นี้แหละ เส้นทางเดินต่อค่ะ เส้นทางนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็ มาเติมน้ำมันนะคะ ท่านผู้ชมดูน้ำมันนะคะ ราคาน้ำมัน จะเห็นไหม 91 45 30 95 45 50 หนูเติม 95 น้ำมันแพงมาก จะไปไหนไกลได้นะเนี่ย ให้ดูบรรยากาศนะคะ ดูบรรยากาศปั๊มน้ำมันนะคะ มาเติมเนาะ มาเติมน้ำมัน เดี๋ยวก็จะแวะไปอีกที่หนึ่ง นี่นะคะ ไปเลยค่ะท่านผู้ชม เติมน้ำมันเสร็จแล้วเราจะไปไหน เราก็ต้องมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวพาเดินดูรอบๆก่อนนะคะ พาเดินดูสวน ทานกาแฟกัน นี่ค่ะ ยังไม่ปล่อยน้ำตกเลยอ่ะ นี่เดินตรงนี้ ว้าว อยากทำอย่างนี้จังเลยอ่ะ หมดเท่าไหร่เนาะเนี่ย ทำอย่างเงี้ย มีความสุขดีนะเนี่ย นะคะ อันนี้หลัง อเมซอน อเมซอน จะมาทานกาแฟ ดูบรรยากาศสิ เนี่ย ถัดจากนั้นก็จะเป็นสวนมะนาวนะ เนี่ย ดูมะพร้าวสิ มะพร้าวน้ำหอม เดี๋ยวพาเดินดูนะคะ ว้าว เอาต้นไหนดี ต้นนี้ดีกว่า นี่ค่ะไม่สูงนะ แล้วเราก็จะเดินกลับ นี่ไง น้ำตกพอเขาไหลมาล้อมรอบตรงนี้เขาก็จะไหลลงบ่อ นี่ค่ะ นี่นะเขาจะทำยาวเลย ตั้งแต่ที่เริ่มต้นหนูแล้วเขาก็จะไหลลงเนี่ย ไหลลงบ่อนี่เลยค่ะ เนี่ย เสียดายเขายังไม่ปล่อยน้ำตก แต่ทำดูสวยมากบรรยากาศแบบสุดยอด แถวบ้านหนูอีกแหละ <laughs> ไม่ไกล2 โล นี่ค่ะ มีปลาด้วยนะ มีปลาด้วย นะ ข้างหลังร่มรื่นมาก เก็บบรรยากาศสวยๆให้ดู แล้วก็จะเข้าไปแล้วข้างในค่ะ คิดว่าหนูจะเอาอะไร คิดว่าหนูชอบอะไรเนี่ย